โรคหลอดเลือดสมองหรือ Stroke คือภาวะที่สมองขาดเลือดที่เกิดจากหลอดเลือดสมองตีบ อุดตัน หรือมีเลือดออกในสมองนะครับ ซึ่งผู้ที่เป็นหรือมีความเสี่ยงที่จะเป็นนะครับ จะมีอาการเหล่านี้ครับ พูดไม่ชัด พูดไม่ได้ หรือไม่สามารถเข้าใจคำพูดของคนอื่น มีอาการอ่อนแรงหรือชาบริเวณใบหน้า แขนและขา มีปัญหาด้านการมองเห็นที่ตาข้างใดข้างหนึ่ง หรือทั้งสองข้าง และมีอาการเวียนศีรษะปวดศีรษะอยู่บ่อยๆ ใครที่มีอาการเหล่านี้หรือคนรอบข้างมีอาการข้างต้นนะครับ ตั้งใจฟังคลิปนี้ไว้ให้ดีๆ เพราะท่านอาจเสี่ยงที่จะเป็นโรคหลอดเลือดสมองก็เป็นได้ครับ ซึ่งในคลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดสมอง หรือว่าสโตรกกัน จะเป็นยังไงไปฟังหมอฝนกันได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ หมอฝนนะคะ แพทย์หญิงชลาทิพย์ซื่อวัฒนะ แพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูโรงพยาบาลสันทรายค่ะ วันนี้หมอจะมาพูดเรื่องกับโรคหลอดเลือดสมอง หรือสโตรกนะคะ แบ่งเป็นสามประเภทด้วยกันก็คือตีบ แตก และตันนะคะสำหรับการตีบหมายถึงว่ามีไขมันไปพอกอยู่ที่หลอดเลือดทำให้หลอดเลือดนั้นดูเหมือนจะเล็กลงสำหรับการแตกก็คือมีการฉีกขาดของเส้นเลือดในสมองทำให้เกิดลิ่มเลือดหรือว่าก้อนเลือดออกมาในสมองสำหรับการตันก็คือมีคลอตเลือดหรือลิ่มเลือดจากที่อื่นวิ่งเข้าไปอุดตรงบริเวณสมองค่ะและผู้ป่วยในกลุ่มนี้ส่วนใหญ่นะมักจะมีภาวะอ้วน สูบบุหรี่ ดื่มสุรา หรือมีประวัติคนในครอบครัวที่เคยเป็นโรคหลอดเลือดสมองมาก่อนค่ะ ก็จะทำให้มีโอกาสที่จะเป็นโรคนี้มากกว่าคนทั่วไปนะคะ เมื่อเกิดโรคนี้แล้วผู้ป่วยมักจะมีอาการอ่อนแรง มีชา ปากเบี้ยว มีพูดไม่ชัด หรือมีอาการเดินเซ มีตาพร่ามัว ซึ่งอาการเหล่านี้ถ้าเกิดมีบุคคลในครอบครัวหรือตัวท่านเป็น ต้องรีบมาที่โรงพยาบาลทันที เพื่อที่คุณหมอจะได้เลือกวิธีการรักษาได้อย่างเหมาะสม ทำให้ลดความพิการถาวรได้ค่ะ วันนี้หมออยากจะย้ำนะคะสำหรับคนที่เป็นโรคหลอดเลือดสมอง ซึ่งมีสองกรณีก็คือว่าเป็นทันทีและค่อยๆเป็นสำหรับคนที่เป็นทันทีมักจะมีอาการเฉียบพลันทันทีเลย ไม่ว่าจะเป็นหลังตื่นนอนหรือมีขณะที่ทำกิจกรรมบางอย่าง หรือมีอาการค่อยๆเป็น ไม่ว่าจะค่อยๆอ่อนแรง หรือมีอาการค่อยๆชา ซึ่งตัวคนไข้เองอาจจะยังสังเกตไม่เห็นนะคะ อาจจะยังไม่ได้ตระหนักถึงความสำคัญของโรคที่เป็น อาการนี้เหมือนจะดูเล็กน้อย แต่จะเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงการที่เป็นโรคหลอดเลือดสมอง ให้รีบพามาที่โรงพยาบาลทันทีเลยค่ะเรามาเริ่มกันที่ผู้ที่เป็นโรคหลอดเลือดสมองแบบทันทีนะคะ คนไข้อาจจะหมดสติลงหลังจากที่ตื่นนอน หรือมีอาการอ่อนแรง ก้าวแรกลงจากเตียงก็จะทำให้ล้มลงได้ทันทีเลย วิธีการประเมินเบื้องต้นสำหรับคนที่กังวลว่าตัวเองจะเป็นหรือคนรอบข้างจะเป็นนะคะ ดูที่ปัจจัยเสี่ยงก่อนเลยค่ะ ปัจจัยเสี่ยงข้างต้นที่หมอบอกมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคประจำตัวความดันโลหิตสูง เบาหวาน ไขมันในเลือดสูง มีภาวะอ้วน สูบบุหรี่ ดื่มสุรา หรือมีประวัติคนที่บ้านเคยเป็นโรคหลอดเลือดสมอง ถ้าคุณมีภาวะดังกล่าวเหล่านี้หลายๆข้อต้องระวังไว้นะคะ และถ้าพบว่าตัวเองมีอาการดังกล่าว หรือว่าญาติเป็นอาการดังต่อไปนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นปากเบี้ยว มองเห็นภาพซ้อน ใบหน้าชา หรือว่ามีเดินเซ ให้รีบมาโรงพยาบาลทันทีเลยค่ะ และสำหรับในกลุ่มผู้ที่ค่อยๆเป็นนะคะ หรือค่อยๆมีอาการ ก็มักจะมีอาการอ่อนแรง ซึ่งจะเป็นอ่อนแรงครึ่งซีกนะคะ หรือมีอาจจะมีอาการชาครึ่งซีก ชาที่ใบหน้า ซึ่งอาการมันจะไม่ค่อยเด่นชัด จะค่อยๆเป็นทีละน้อยทีละน้อย ตรงนี้ต้องสังเกตอาการตัวเองให้ดีๆนะคะ และรีบมาปรึกษาแพทย์เลยค่ะวิธีสังเกตอาการคนรอบข้างนะคะ เบื้องต้นผู้ป่วยอาจจะมีการบ่นว่ามีมึนศีรษะปวดหัวนะคะ มีอาการหน้ามืด เหมือนจะเป็นลมได้ แล้วก็เริ่มมีปากเบี้ยวนะคะ สังเกตว่าเวลาดื่มน้ำหรือกินอาหารมักจะมีน้ำไหลออกจากมุมปาก อาการพวกนี้สำคัญเลยค่ะ ที่จะทำให้เป็นสัญญาณในการเกิดโรคหลอดเลือดสมองค่ะถ้าใครพบเจอผู้ป่วยที่มีอาการดังต่อไปนี้ หรือตัวเองมีอาการนะคะ ให้รีบไปที่โรงพยาบาลใกล้บ้านท่าน หรือโทร หนึ่งหกหกเก้า เพื่อที่ให้รถฉุกเฉินมารับได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รีบเลยนะคะ เมื่อก่อนนะคะ คนที่เป็นโรคหลอดเลือดสมองมักจะอายุประมาณ ห้าสิบหกสิบ หรืออายุมากกว่านั้น แต่ในปัจจุบันนะคะ มีผู้ที่เป็นโรคหลอดเลือดสมองที่อายุน้อยลงมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะอายุตั้งแต่ ยี่สิบ กว่า สามสิบ สี่สิบ มีจำนวนที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งสามารถบ่งบอกได้ว่าไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ตอนนี้ ถ้าเรามีปัจจัยเสี่ยง เราต้องพึงระวังและดูแลตัวเองให้ดีนะคะ สำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติม สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้ค่ะ